ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับแมตช์สำคัญสุดๆวันนี้ ทีมชาติไทยนะคะ จะเล่นกับสิงคโปร์ วันนี้ที่ราชมังนะคะ แนนก็เพิ่งเลิกงานแล้วก็บึ่งมาเลย จากที่ทำงานนะคะ เลยต้องเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ เรามีเสื้อเตรียมพร้อมเอาไว้แล้ว วันนี้อากาศวันนี้ก็โอเคนะคะ ครึมๆนิดหน่อยแต่ดูเหมือนฝนน่าจะไม่ตกเนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเกาหลีก็กำลังจะใกล้เริ่มแข่งแล้วนะคะ เราก็ต้องมาลุ้นให้คู่เกาหลีเนี่ยเขายิงเยอะๆ เอาชนะจีนให้ได้เยอะๆนะคะ แล้วเราก็มาเชียร์ทีมของเราด้วย ให้เอาชนะสิงคโปร์ให้ได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้แนนไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ หาห้องน้ำก่อน น้ำอยู่ที่ไหน ตาดาน เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยค่ะ ทีมชาติไทย พร้อมพร้อมพร้อม ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ เพิ่งจะยังไม่หกโมงเลย ห้าโมงกว่า ตอนนี้กี่โมง เพิ่งจะห้าโมงเองนะคะ แต่คนก็ทยอยมานะ เยอะมากแล้วค่ะ เมื่อกี้เห็นรายชื่อผู้เล่นของทีมเกาหลีนะคะ จัดเต็มมาก ซนฮึงมิน ฮวางฮีชาน มากันครบเลยทีเดียวนะคะ ขอให้ทำให้เต็มที่นะคะ เกาหลี เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ แนนจะเดินไปเอาบัตรนะคะ บัตรสื่อของแนน แล้วก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปตรงบริเวณสนามแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเอาบัตรสื่อกันก่อน แล้วก็ให้ดูทุกคนดูบรรยากาศกันเนาะ ครั้งนี้เนี่ยไม่มีเต็นท์เหมือนครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วก็จะมีเต็นท์อาหารใช่ปะ แต่รอบนี้เป็นแบบเปิดโล่งแบบนี้ แล้วก็มีอาหารขายเยอะแยะมากมาย คนก็เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อ่ะเพิ่งจะห้าโมงยังไม่ครึ่งเลยนะ อีกตั้งก่อนแข่งประมาณสองชั่วโมงกว่าเลย แต่คนก็เยอะมากๆแล้วค่ะ
มาเชียร์เกาหลีก่อน
มาเชียร์เกาหลีเหรอ อ๋อมีมิโซ
คันเลย
มิโซอยู่ไกลๆนู่น รู้สึกของกินเยอะกว่าครั้งที่แล้ว ทีมชาติไทยมาแล้ว ตอนแรกนึกว่าเขาอยู่ที่นี่ซ้อมอยู่ที่นี่กันอยู่แล้วเปล่า เดี๋ยวเรารีบไปเอาบัตรดีกว่า จะได้เข้าไปข้างใน เอ้ย
ถูกไหมถูกนะ
ถูกถูก
โอเคแม่งติด
นี่ได้บัตรมาแล้ว บัตรสื่อแบบ Official นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้มีหน้าเราด้วย
ไม่ใช่ตรงขนมนะ
ไม่ใช่ใครจะ
มีบูธอะครับ
หยิบเอาไปใช้ก็ได้นะคะ ข้างในเดี๋ยวพาไปดูแต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามันไม่ได้มีสัมภาษณ์อะไรแล้วก่อนเกมนะคะ ก็เลยเดี๋ยวคิดว่าหลังเกมน่าจะได้พาเข้าไปดู
ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นบันไดขึ้นไปใช่ขวามือมันคือตรงนั้นเลย
ขึ้นบันไดอ่าจากหน้าตึกอ่า ขวามือ อ๋อ
ใช่
ถ้าจากหน้าตึกแล้วก็ขึ้นบันไดไปเราก็อยู่ขวามือโอเค
ใช่ใช่บันไดวนขึ้นบน stadium
ตอนนี้เมฆครึ้มมากเลย โอ้ my god เราจะรอดไหม เราจะรอดจากฝนไหม ลุ้นมากเพราะว่าแนนไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาด้วย แต่ว่าที่นั่งของเราน่าจะเป็นมีหลังคานะคะ หวังว่าจะรอด หวังว่าจะรอด นี่ให้ดูการทำงานของอินฟลูเอนเซอร์ TikTok นะคะ <laughs> ถ่ายเมื่อกี้เลยแนนยืนพูดตรงนี้ บรรยายบรรยากาศนะคะ แล้วก็ลงเลย ทุกคนไป follow กันด้วยนะคะ ช่องแนนนะคะ เอ็น เจ แนนจินะคะ หรือ search แนนจิ Three Point ก็ได้นะคะ ขายของเฉย <laughs> มีนี่นะทีมงานสุดยอดจริงๆ ทำงานหนักสื่อคนอื่นๆเขาก็เนี่ยมายืนรายงานข่าวปักหลักรอกันตรงนี้เช่นกันนะคะ คนเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆจริงๆ หวังว่าฝนจะไม่ตกนะ
มีเส้น
เดี๋ยวอันนี้มันเป็นใหญ่ๆใช่ปะ
สิบบาทเหมือนกันแต่เส้นใหญ่เนี่ยเนี่ย
เอาคาดอย่างนี้
สิบบาท
อย่างนี้เหรอ ทุกคนมันใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า คนเยอะมาก อันนี้เขาก็มีบูธของทีมช้างศึกนะคะ ทีมชาติไทย มีกิจกรรมให้เล่น มีแบบว่าหนีบตุ๊กตา แล้วก็อันนี้ขายของ มีพวกแบบว่า เป็นการ์ด เป็นการ์ด box set มีเสื้อมีหมวกอะไรอย่างเงี้ย มีลูกบอลพร้อมลายเซ็น อยากได้อะไรเปล่า
เอาข้าว cookie and cream ครับ แล้วก็เอาไอ้สีเขียวๆเนี่ยครับ
สีเขียวๆ อันนี้เอาเอาเข้าไปทานข้างในได้ไหมคะ
ได้ค่ะลูกค้าสินค้าตรงนี้เข้าข้างบนได้หมดเลยนะคะ
หนึ่งสามแปดนะครับ
ดีจัง ถ้าหิวหิวก็ลงมากินพิซซ่าได้เลิศอะทุกคนตรงนี้คือฝั่ง W นะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฝั่งอื่นเขาจะมีไหม โอเค มุมนี้สวยขึ้นหรือยังทุกคน
นี่มีห้องน้ำจิ๋วด้วย
โอเค มีห้องน้ำด้วย
แต่ข้างในก็มีนะ
เขาเอาห้องน้ำเคลื่อนที่มาเพิ่มให้นะคะ รู้สึกเริ่มหมดแรงแล้วกับการเดิน โอเค เรามาถึงโซน W แล้วค่ะ ของเราคือโซน W หนึ่ง E แต่ว่าเขาให้เข้าทางประตู W สอง
W สอง อ่าเข้าทางด้านนี้ครับ W สอง
อ๋อ โทษค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาเร่เข้ามาแล้ว ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับโซนนี้เลยนะทุกคนที่เป็นตอนที่นักบอลเขาเดินกลับนะคะ เขาก็จะมาผ่านตรงนี้เนาะ แล้วก็ขึ้นรถตรงนี้ค่ะ ใกล้ๆเลย เข้ามาข้างในเขาก็จะมีน้ำขาย เป็นบูธของช้างนะคะ สามารถมาซื้อน้ำข้างในตรงนี้ได้ ทุกคนตอนนี้แนนเดินเข้ามาในโซนสื่อนะคะ โซนทำงานของสื่อ คือที่จริงมันจะขึ้นมาจาก ตรงนี้เลย ตรงที่เป็น backdrop แล้วก็เดินขึ้นไป เดี๋ยวจะพาให้ทุกคนดู ที่นั่งของสื่อดีกว่า แต่ว่าแน่น่ะจะไม่ได้นั่งตรงนี้นะ เพราะว่าที่นั่งสื่อเขาจะไม่ให้ถ่ายคลิประหว่างที่มีการแข่งขันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าจะมาให้ดูบรรยากาศกันก่อน นะคะ สนามสวยมากเลย หญ้าวันนี้สวยจริงๆ แต่ที่นั่งสื่อคือตรงไหนวะ มันคือตรงโน้นนะทุกคนเห็นปะที่มี เป็นเหมือนโต๊ะอะค่ะ ยาวๆ อันนี้เป็นพื้นที่ทำงานของสื่อ เราจะมองลงไป ตรงกลางแบบนี้เนาะ แต่อยู่บนชั้นสองค่อนข้างสูงเหมือนกัน นั่นแหละ โซนสื่อก็จะประมาณนี้นะทุกคน ที่จริงไม่ได้มีอะไร พิเศษมากมายนะ มีโต๊ะนั่งทำงานได้ไว้วางคอมรายงานผลอะไรแบบนี้ แล้วก็ตอนท้ายก็จะเข้า mixed zone ได้นะคะ แค่นั้นเอง แต่ว่าเเพื่อความสะดวกในการทำคอนเทนต์นะคะ เราจะ เราจะ ไปนั่งตรงโซนที่นั่งคนดูปกตินะคะ โอเค เดินลงแล้วก็ต้องมาเดินขึ้นใหม่อีกฝั่งหนึ่ง ร้อนมาก ผมเพิ่มก็คือฟรีไปหมดแล้วเด้อ ดับเบิลยู หนึ่ง อี น่าจะโซนนี้มั้ง อี จี ค่ะ อยู่นู่น ร้อนมาก ถึงที่นั่งแล้ว สนามสวยมากทุกคน สนามสวยจริงๆ แบบพร้อมมากๆเลยอะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา หกโมงครึ่ง ให้ดูจำนวนคนที่เริ่มเข้ามาแล้ว
กินก่อนดีกว่าเดี๋ยวละลาย
เออ เอามาดิ อันนี้วิวจากที่นั่งเรา โอ้โห ใกล้กว่าตรงที่สื่อเยอะเลย
อะไรอะไรอะไร
อะไรอะไรอะไร ดูดิ ดูไลฟ์สดได้ป่ะ
ยังไม่เด้งเลย อ้าวเด้งแล้วเด้งแล้ว
แต่ถึงลมไม่คลานเอกราชจะไม่ เกาหลีจบเกมแล้วนะคะ ชนะหนึ่งศูนย์ ก็ที่เหลือเป็นหน้าที่ของเราแล้วนะคะ ต้องยิงให้ได้สามลูกถึงจะเข้ารอบ มาเชียร์ไปด้วยกัน ดีดีลูกนี้ดี
เฮ้ย
มีแค่สองลูกเท่านั้น โอ้ยมึงจะเซฟอะไรเยอะแยะเฮ้ยใบเหลืองดิ โอ้ย เซ็งมากเลยเป่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หมดครึ่งแรก โอเคพักเขาก่อน
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
ฮะ สิงคโปร์อะไรนะ
ทีมชาติไทยหนึ่ง ทีมชาติสิงคโปร์ศูนย์
หมดแล้วนะคะครึ่งแรก โอเคโอเคครึ่งแรกเราได้มาหนึ่งลูก เดี๋ยวไปยิงครึ่งหลังอีกสองลูก เราก็จะทำได้เข้ารอบไม่ได้ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย ก็ครึ่งแรกนะคะยังไม่รู้เป็นยังไงฟอร์ม ก็โอเคละมั้งแต่ว่าทุกคนดูแบบช่วงแรกๆก็แขนขาอ่อนแรงไปสักหน่อยนะคะแล้วก็ แบบเอ่อจังหวะอะไรยังไม่ลงตัวมากแต่ว่าก็ได้มาหนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวไปเชียร์กันต่อในครึ่งหลังโอ้แต่ว่าคนดู โหกรรมการ กรรมการโดนโหหนักมากโดนโหหนักมากจริงๆเพราะว่าเป่าเขาเรียกว่า ขัดสายตาแฟนๆชาวไทยนะคะแต่หน้าที่กองเชียร์ของเรายังมีลุ้นยังมีหวังเราก็ต้องเชียร์ต่อไปอยู่นะคะทุกคน เจอกันข้างหลังค่ะ
Substitution for Singapore.
เวละ
ตอนนี้นาทีที่ เจ็ดสิบสอง แล้วยังเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง อยู่ บรรยากาศก็ซึมซึมเชียร์แบบเศร้าๆ อ้าว แล้วเช็คก็มาเจ็บอีกนะคะ ก็โดนเปลี่ยนตัวออกไป แล้วสิงคโปร์ก็เล่นช้าๆ ไม่รีบไม่อะไรเนาะ เราก็เวลาหมดน้อยลงไปทุกที ก็เชียร์กันต่อค่ะ โอ้ย ตอนนี้ลุ้นมากนาทีที่ แปดสิบเจ็ด แล้ว โอ้ยนำอยู่สองหนึ่ง เราฝังอีกแค่ลูกเดียว เราเราต้องทำให้ได้อีกแค่ลูกเดียว อีกแค่ลูกเดียว
นาทีเจ็ดนาทีเจ็ดนาที
Seven minutes. The final score is Thailand three, Singapore one. หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง ทีมชาติไทย สาม ทีมชาติสิงคโปร์ หนึ่ง
โอเค ทุกคนจบเกมไปแล้วนะคะ อ้าวเสียดายมากมาพีคตอนช่วงท้าย หลังจากที่เราได้ลูกสองหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็สามหนึ่งก็แบบปลุกความหวังขึ้นมาอีกครั้งจากตอนแรกที่ทุกคนนั่งซึมซึมแล้วก็เชียร์แล้วก็ทดเวลาอะไรเงี้ยทางสิงคโปร์เขาก็ถ่วงเวลาไม่รู้จะถ่วงไปทำไมเนอะไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมเขาต้องถ่วงเวลาเขาอยากให้จีนเข้ารอบเหรอหรือยังไงเออเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ทีมชาติไทยเองนะคะ ก็มีโอกาสยิงเยอะมากๆ แต่ว่าก็ทำได้ประมาณนี้นะคะสามลูก ก็น่าเสียดายโอกาสหลายๆอย่างเนาะแล้วก็อาจจะเปลี่ยนตัวช้าเกินไปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็โอเคถือว่าคุณภาพเราประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะยังไม่ดีพอที่จะผ่านเข้ารอบไปนะคะ ไม่เป็นไรเราก็เชียร์กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทยอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศทุกคนก็ออกกันไปเยอะพอสมควรนะคะแล้วก็มีคนที่ยังนั่งทำใจนั่งซึมอยู่พอแบบทุกคนพอในสนามพอกรรมการเป่านกหวีดปี๊ดทุกคนแบบ <sighs> คอตก รู้สึกหมดแรงมากเลย แต่แบบบรรยากาศช่วงท้ายมันมันมากเลยนะจริงๆแบบขนลุกมากแบบตอนแรกจะร้องไห้แล้วตอนที่ได้ลูกสามแต่ก็โอเคถือเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วเดี๋ยวอ่าหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวแนนจะเข้าไปตรงที่ mixed zone เนาะเราจะใช้บัตรสื่อของเราให้เป็นประโยชน์ จะเข้าไปที่ mixed zone แล้วก็อ่าไปดูเก็บบรรยากาศหลังเกม แล้วก็ตอนที่นักเตะเดินผ่านเพื่อกลับขึ้นรถบัสกันนะคะ มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ นี่นะคะ ทุกคน อยากจะเสริมสร้างนิสัยดีๆให้กับคนไทยนะคะ เราถือมากินได้นะทุกคน แต่เราก็น่าจะเอากลับไปทิ้งได้นะคะ ดูตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นเป็นต้นนะคะ เราเวลาเราไปดูเขาแข่งเนี่ยไม่เคยเจอขยะทิ้งเกลื่อนแบบนี้เลยนะ เรามาสร้างนิสัยที่ดีๆกันเถอะ
ก็แหมน่าเสียดายครับ น่าเสียดาย แพ้ head to head นะครับ
เช็ค เช็คเจ็บไปแล้ว เดินไปแล้วนะคะทุกคน แต่พี่พิชชี่หน่อยดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกพี่พิชชี่
เศร้านิดนึงอ่ะ คือแบบเราเราก็พยายามสู้เต็มที่แล้วเราก็เห็นว่านักเตะก็พยายามสุดใจยิงแบบยิงก็หลายครั้งนะ แต่ว่าอ่ะก็เราอาจจะใช้โอกาสเปลืองไปด้วยส่วนหนึ่งนะก็ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อสำหรับเรื่องของการจบสกอร์ให้มันเฉียบคมกว่านี้อะไรแบบนี้เพราะว่าก็ต้องรออีกอีกสี่ปีเนาะฟุตบอลโลกรอ่บคัดเลือกเพราะเราไม่ได้ไปต่อแล้วอะไรอย่างนี้แต่ก็
ใช อ่า
ถ้าก็เชื่อว่าถ้าอยู่อยู่ในการดูแลที่ดีมีมีกระบวนการที่ดีแล้วกับกับฟอร์มที่เป็นอยู่นะทุกวันนี้มันมันมีลุ้น
อืมมันมีลุ้น
ถูกปะล่ะเราก็ค่อยๆลุ้นกันไปทีละทัวร์นาเมนต์ส่วนส่วนนะตอนนี้เรามองว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วกัน ให้กำลังใจนักเตะแล้วเราก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยที่แบบเชียร์จนเสียงแหบแล้วอะ
อืม ใช่ไหมตอนตอนแรกคือแบบว่าพอตอนโดนตีเสมอคือนั่งหมดหวังแล้วนะนั่งหมดแรงแล้วนะ
เออนั่งหน้าจ่อยแล้วอะแต่ก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันยังมีเวลามันมาได้อยากให้ลูกสองหนึ่งมาสักทีพอลูกสองหนึ่งมาลูกสามหนึ่งมาพอลูกสามหนึ่งมานี่แบบ
อ่าใช่ อืม ใจมาเลยอืม
แต่ว่าคือเข้าใจป่ะว่าก่อนที่เราจะเสียลูกหนึ่งหนึ่งอะ
เออ
คือเราบุกเขาแบบ
ใช่
แต่ว่าเราจบไม่ได้ไงมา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 ร้องไห้เอานะ
เออ น่าเสียดายจริงๆคือพอหมดเวลาปุ๊บนั่งแบบ
อืม
<laughs> คอตกเลยหมดแรงแต่ว่าด้วยความแบบเป็นแฟนแมนยูไงเจออารมณ์แบบนี้บ่อย
ใช่ เออเมื่อกี้เมื่อกี้ฉันก็ตะโกนอยู่ในฉันก็ตะโกนในสนามว่านี่มันแมนยูชัดๆบุกเท่าบุกให้ตายบุกไม่ได้พอโดนสวนทีเดียวตุ้มหายเลย
<laughs> ใช่
แล้วตอนที่เรานำสองหนึ่งก็มีเกือบจะโดนอยู่นะ
อืม ใช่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 แต่เขายิงชนเสาใช่ไหม
เออแต่ว่าเอาเป็นว่า ทั้งหมดทั้งมวลก็ถือว่าช้างศึกนักเตะไทยทุกคนก็พยายามเต็มที่แล้วมันก็เราเราก็เรามันตรงไหนต้องปรับปรุงก็ต้องปรับปรุงตรงไหนที่ที่ชมกันได้ก็ชมกันก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ก็หวังว่าในครั้งต่อๆไปกับทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปมันจะดีขึ้นกว่านี้ไปเรื่อยๆก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ ค่ะพูดดีมากขอบคุณนะคะสู้กันต่อไปก็ต้องเชียร์กันต่อไปนะคะเราทีมชาติไทยอยู่แล้ว
So I had a good time when I was here with Army United for four years.
บายบายผู้รักษาประตูนะคะคนเมื่อกี้
ไม่ได้แข่งบ้านเราอะ
คือเซฟกระจาย
เคยเล่นเมืองไทย
น่าจะใกล้เริ่มมาแล้วเพราะว่าเห็นรถช้างศึกมาจอดนะคะรอก็เดี๋ยวรอรอ นักกีฬาทีมชาติไทยเดินกลับมากันนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้สัมภาษณ์ใครบ้าง ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ รอมานานแล้วเนี่ยสี่ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ยตอนนี้แต่ทุกคนน่าจะอาบน้ำกันอยู่นะคะ
ครับเดินมาคนแรก วันนี้ก็เต็มที่ครับวันนี้เต็มที่แล้วนะครับเต็มที่แล้วนะครับเต็มที่แล้ว
สัมภาษณ์
ย่อลงย่อลง นักเตะของเราก็ทยอยทยอยกันเดินออกมาแล้วนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวจะสัมภาษณ์อุ้มค่ะ
ก็ขอโทษแฟนบอลทุกคนครับ ขอโทษคนไทยทุกคนที่ ไม่สามารถเข้าไปต่อได้ครับ เพราะว่าส่วนตัวเลยผมก็ จริงๆก็น่าจะครั้งสุดท้ายของผมด้วย แล้วก็อีกหลายๆคนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้ร่วมเล่นกับ หลายๆคนด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็ ก็ฝากน้องๆในชุดต่อไปครับในเจนในเจนต่อไปในการฟุตบอลโลกก็อยากให้มุ่งมั่นแล้วก็พาทีมชาติไทยเข้าไปรอบต่อไปให้ได้ครับ
Yes. ทุกคนก็ไปกันหมดแล้วนะเมื่อกี้ตอนที่อุ้มสัมภาษณ์ หมดแล้ว มีใครอีกไหมนะที่ยังไม่ออกมาอิชิอิ อิชิอิอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปดูอิชิอิกัน
ได้ใครปะ
ไปดูอิชิอิ อุ้ยน่าจะไม่ได้ยินอ่ะทุกคนเพราะว่าเราอยู่ไกลมาก ให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะคะ
สิ่งสำคัญเราก็ต้องวันหนึ่งเราก็ต้องขึ้นมาแทนพี่ๆเขาคือพี่ๆเขาทำทำดีมาตลอดสิบปีสิบห้าปีเงี้ยคือเป็นแบบอย่างที่ดีแต่ว่าลูกน้องก็ต้องพยายามทำความดีเพื่อแฟนบอลแล้วก็ทีมชาติไทยต่อ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
take care นะครับพี่นะ
ครับ
เท่นะคะ เท่ให้สัมภาษณ์ไปแล้ว ตรงนู้น เขาสัมว่าอะไรกันบ้างก็ไปตามดูตามช่องสำนักข่าวได้นะคะ เราเข้าไม่ถึงจริงๆ โอเค ให้ดูบรรยากาศ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ร้อย
โอเค
อะไรชิม
หมดแล้วนะคะ ก็ จบกันเท่านี้ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ค่อนข้างดึกมากๆแล้วค่ะ ถือเป็นการปิดจบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอีกแล้ว <laughs> ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วล่ะเนาะทีมชาติไทยเมื่อกี้นั้นก็ไปฟัง นักเตะหลายๆคนนะคะ ที่ออกมาพูดอย่างเช่นพี่อุ้มนะคะ เขาก็แสดงความ เสียใจแหละเนาะว่าที่เราไม่สามารถผ่านเข้ารอบไปได้ แล้วก็อาจจะเน้นนะอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาแล้วด้วยนะ ก็อืมอืมยังเขาบอกว่ายังไม่ได้ประกาศเลิกนะ แต่ว่าก็ดูจาก สภาพร่างกายแล้วก็วัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็น่าเสียดายนะคะ แล้วก็มีน้ำตาคลอๆด้วยเมื่อกี้ตอนที่ให้สัมภาษณ์ แล้วก็คนอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเท่เขาก็บอกว่า เอ่อ ก็เห็นตัวอย่างจากรุ่นพี่นะคะ เป็นไอดอลแล้วก็อยากจะเอาแบบอย่างทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็ดีนะคะ ถือเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับน้องๆรุ่นใหม่ที่จะขึ้นมาเล่นต่อต่อไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราก็คนไทยอยู่แล้วยังไงก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทยนะคะสำหรับใครที่อยากจะวิจารณ์ก็วิจารณ์ได้เลยนะคะ ติเพื่อก่อเนาะเราก็วิจารณ์กันให้แบบอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะ เราก็แนะนำกันดีกว่าเนาะไม่ใช่แบบห้ามด่าเลย ไม่ใช่แต่ว่าก็ต้องนักกีฬาเขาก็ต้องการกำลังใจด้วยนะคะ ทุกคนก็ให้กำลังใจนักกีฬาด้วยนะคะ สู้เพื่อประเทศไทยค่ะ โอเค ส่วนวันนี้เราก็ควรจะกลับบ้านนอนแล้วนะคะ เพราะว่าดึกมากกับห้าทุ่มแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าแนนจะพาไปดูกีฬาอะไรอีก ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดทุกอย่างเลย แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีทุกคน